พักดูไบแพนเค้กเขมนิจกลางทะเลทราย ฝันถ่ายพรีเวดดิ้งกลางทะเลทรายที่พักดูไบ แพนเค้กก่อนบินไปเดินทางต่อที่อเมริกาและอังกฤษ สมกับเป็นฉายา Queen of Runway จริงๆล่ะค่ะสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร ที่ช่วงนี้เดินทางรับสายงานเดินแบบไกลหลายประเทศให้เห็นอยู่เสมอ เคยเดินออกไปแคทวอล์กที่ประเทศดูไบทำเอาแฟนๆปลื้มในความสามารถของนางเอกสาวเลยล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็เคยเผยว่าเคยเดินทางไกลแบบไปประเทศอังกฤษและอเมริกามาแล้ว ครั้งนี้ก็ไปเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ เป็น fashion week ของดูไบก็จะประมาณ 13 แบรนด์ คณะหลาย ๆ ประเทศ ส่วนของแพนก็จะมีแบรนด์ไทยหลายแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักในต่างประเทศด้วย ดีใจที่ได้เดินแฟชั่นโชว์ ตอนนี้ก็ร่วมกับ 3 แบรนด์อยู่ เป็นแบรนด์ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เคยทำงานร่วมกัน แล้วก็มีโอกาสได้ขยับขยายไปต่างประเทศเอาจริง ๆ เป็นความภูมิใจของชาวต่างชาติที่ได้เห็นผลงานสวยงามของคนไทยแหละค่ะ ซึ่งพี่ปลาฟินาเล่เรื่องชุดแต่งงานของเขาคือสุด เราทราบกันแล้วว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนอีก 2 แบรนด์เขาเป็นแบรนด์ผ้าไทยและหลากหลายผ้า รวมทั้งผ้าชาวเขาเอามาดีไซน์เป็นชุด ซึ่งคราวนี้ดีไซน์ไว้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นชุดปราบเซียนมากๆในหลาย ๆ ชุด ได้รับคำชื่นชมมากๆด้วยสำหรับทั้งดีไซน์และก็ผ้า ดีใจที่ได้นำเสนอความเป็นไทย ความเป็นผ้าไทย ความเป็นคนไทย ในการไปครั้งนี้จริง ๆ นอกจากนี้แล้วยังมีโชว์เพิ่มอีกหนึ่งโชว์เป็นแบรนด์ของอิตาลี ดีไซเนอร์เขาก็เดินมาถามว่า ถ้ามาเดินเปิดให้แบรนด์เขาได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์สุดท้าย เป็นโชว์สุดท้ายเลย เราก็เอ๊ะ จะยังไงดี ก็คิดว่าคงเป็นอากาศดี เขาตั้งใจจะเดินมาหาเรา เราก็โอเค รับคำที่จะเดินให้ ชวนกันหลังเวทีตรงนั้นเลยค่ะ เขาอาจจะเห็นจากโชว์แรกที่เราเดินก่อนก็ได้ ซึ่งแบรนด์นี้เป็นชุดสไตล์จีน มีชุดมงกุฎเป็นฮองเฮาด้วย ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้เดินอีกหนึ่งแบรนด์ เผยใส่ชุดแต่งงานที่ทะเลทรายเป็นอีกส่วนหนึ่งของการทำงานค่ะ ไม่ใช่ถ่ายเพื่อพรีเวดดิ้งของตัวเอง ลั่นการถ่ายชุดแต่งงานที่ทะเลทรายเป็นอีกหนึ่งความฝันของตนมาตั้งแต่เด็กๆ ถ่ายแบบที่ทะเลทรายก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน เราไปถึงถิ่นเขาทั้ง 3 แบรนด์ อยากจะถ่ายแบบที่ยิ่งใหญ่ ครั้งที่ 2 จะได้ไปถ่ายซึ่งก็ยิ่งใหญ่มีโดรนด้วย ด้วยชุดที่อลังการและใหญ่ขนาดนี้เรียกได้ว่าทำสิ่งที่รักอย่างต่อเนื่อง ชุดจะยากขึ้นตลอดต้องทำการบ้านเยอะมากและรันเวย์เองก็ไกลมากเช่นกัน ชุดแต่งขาวสีขาวคนแซวว่าเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งคราวที่แล้วเราก็ใส่ชุดแต่งงานสีขาวนะ ก็คนถ่ายคนเดียวงะหัวเราะอะไรก็ตามตอนนี้ทะเลทรายมาอันดับหนึ่งเลยแหละค่ะ คืออ่านการ์ตูนตั้งแต่เด็กๆ เป็นความฝันอยากไปทะเลทรายอยู่แล้ว พี่หมีไม่ได้ไปด้วย พอดีทำงานแทบทุกวันก็ไม่มี plan เป็นของตัวเองเหมือนกันแหละค่ะ เขาก็บอกว่าชุดสวยมากก็ให้กำลังใจและขอกำลังใจกันทุกครั้ง ต้องติดตามว่าจะเป็นแบรนด์อะไรอีก ก็น่าจะอีก 2-3 เดือน ระหว่างนี้ก็เตรียมตัวสนุกกันค่ะ มีอะไรให้ท้าทายได้ตลอด